สวัสดีครับผมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZPH Channel ครับผม ZPH Channel วันนี้แอดมิน ZPH Channel จะพาทุกท่านไปรับชมครับต้นไม้ที่อยู่เบื้องหน้านี้นะครับผมคือต้นกวักเงินกวักทองนั่นเองครับผมเราจะมาดูวิธีการขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกิ่งนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม ครับผมนี่คือหน้าตาของต้นเจ้ากวักเงินกวักทองนะครับผมแถวบ้านผมเรียกต้นนางกวักครับผมสมัยก่อนก็จะเป็นไม้ที่ปลูกริมรั้วนะครับผมครับมีดอกด้วย แต่ว่าลำต้นนี้จะมียางนะครับใบพอเด็ดมาก็จะมียางครับผม ครับก็ใช้วิธีการปักชำหรือนำไปแช่น้ำนะครับแล้วก็จะมีรากขึ้นมาก่อนนำไปปลูกลงดินนะครับครับผม จะเป็นลักษณะนี้นะครับมีใบละลายนะครับ มียางทุกส่วนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการขยายพันธุ์นะครับผมสามารถตัดขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆนะครับ ครับหน้าตาของกวักเงินกวักทอง ครับผม เป็นไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่งได้นะครับผม แล้วก็ยังเป็นไม้มงคลนะครับเป็นไม้มงคลชื่อนามมงคลครับผม ครับ นิยมปลูก กวักเงินกวักทอง เรียกทรัพย์ทำมาค้าขายอะไรแบบนี้ครับก็จะดีครับเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นเองครับ ครับผมก่อนอื่นก็ขอฝากทุกท่านนะครับติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อติดตาม อัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับของช่องนะครับแอดมินขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวไปชมการวิธีปลูกกันเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นต้นแม่เลยนะครับผมที่เอามาครั้งแรกเลยนะครับผมก็ผมจะแบ่งไปปลูกหลายกระถางแล้วครับผมก็ได้เยอะเหมือนกันครับ อันนี้จะสังเกตเห็นรอยที่ตัดกิ่งไปนะครับตัดก้านไปเพาะชำนะครับ ก็ไปเยอะแล้ว ครับผม ในนี้ก็ใช่ครับแล้วเมื่อเช้าผมก็ตัดกิ่งออกไปแล้วเพื่อที่จะขยายพันธุ์กระถางต่อไปนะครับผม อันนี้ก็เพาะชำสำเร็จแล้วเนาะ ก็ อันนี้ตัดไป เพาะ ติดง่ายอยู่นะเนี่ยครับ อันนี้มาจากต้นแม่ทั้งหมดเลยครับ ก็จะเพาะชำ เตรียมดินลักษณะนี้ครับ กระถางตรงไหนว่างๆผมก็เสริมลงได้เลยนะครับ อันนี้คือที่เราตัดไป เพื่อที่จะไปปลูกใหม่นะครับ ครับผม ส่วนมากก็จะเป็นต้นที่ผมปักชำนะครับผม แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ครับผม ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอดทุกต้นครับ ครับ วิธีการหรือขั้นตอนนั้นไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ก็คือตัดกิ่งประมาณข้อหนึ่ง นิ้วมือ นิ้วมือหนึ่งเนี่ยครับผม ประมาณนี้ครับผม จากนั้นก็ปักลงไปในดินปลูกเลยนะครับ รดน้ำวันละครั้งสองครั้งครับผม อยู่ในที่แดดที่ร่มก็ได้ครับ วัดหาระดับครับผม ก็เอาประมาณครึ่งหนึ่งของต้นที่เกิดขึ้นนี้ก็ได้นะครับ ครึ่งหนึ่งครับ ผมใช้กรรไกรตัดนะครับ ประมาณนี้ ริดใบออกนะครับ นี่ครับ ริดใบออก จากนั้นขั้นตอนไม่มีอะไรครับ ปลูกได้เลยครับ ใช้ไม้นำร่องนะครับ ปลูกเสริมไปกับต้นอะไรก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวพอมันโตแล้วเราค่อยขยายออกครับ รับรองครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดทุกต้น ติดและรอดทุกต้นนะครับ เดี๋ยวมันก็จะออกรากครับ Don't worry about that นะครับ ด้านล่างผมจะรองด้วยกาบมะพร้าวนะครับ แล้วก็เป็นดินปลูกครับผม ครับ ปักลงไปเลยครับ ท่านสุภาพสตรีที่ ทำการเกษตรที่มีเล็บสวยๆก็ ใส่ถุงมือก็ดีนะครับ เล็บพังนะครับผม อันนี้เราเป็นสายลุยๆแล้วก็ยังไงก็ได้เนาะแบบ นี่นะครับ ปักลงดิน ครับ วันนี้ขออนุญาตไม่ใส่ ถุงมือหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าถุงมือ แอดมินหมดแล้วนั่นเองครับ โอเคครับ เท่านี้เราก็จะได้ต้น ใหม่ๆเกิดขึ้นเพียบเลยนะครับผม ลักษณะนี้โอเคครับผม รอรากขึ้น หรือจะเอาไปแช่ในน้ำก็ได้นะครับ ก็จะเกิดรากครับผม ทุกท่านครับผม ปอกในป๊อกกี้นี้ผมผสมน้ำกับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผม ยี่ห้อใดก็ได้ครับ จากนั้นทุกท่านก็นำมาสเปรย์นะครับ เร่งรากครับ เรียบร้อยครับผม เท่านี้เองครับ รอรดน้ำต้นไม้ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนการขยายพันธุ์ของต้นกวักเงินกวักทองนั่นเองครับผมเป็นวิธีที่ง่ายมากครับผม ครับรับรองครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดทุกต้นครับผม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมท่านใดที่มารับชมเป็นครั้งแรกและเพื่อนๆที่ ท่านยูทูบเบอร์ต่างๆที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมยังเป็นน้องใหม่ในวงการยูทูบเบอร์นะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขอน้อมรับคำติชมด้วยนะครับผมครับหากท่านชื่นชอบกดไลค์กดแชร์นะครับผมตามอัธยาศัยนะครับผมขอบพระคุณที่ติดตามครับ Thank you for watching on my YouTube channel ครับผม Thank you very much. See you next อี พี ครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับทุกท่าน